คนพวกนี้อย่าไปปล่อยมันอย่าไปให้โอกาสอย่าไปให้พื้นที่ครับไม่งั้นถึงเวลามันก็เอาไปทำกับคนอื่นนะครับแต่ถ้าคุณมาจองรถที่ผมนะครับมาซื้อมาจองที่ผมแล้วคุณไม่ได้มาดูรถนะครับผมปฏิเสธการขายรถคุณคุณจะไปบอกว่าผมเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงคุณเอาไปลงได้เลยนะครับแต่นี่คุณดูดิเนี่ยคุณมาบอกผมว่าผมเป็นมิจฉาชีพแล้วคุณดูคนที่เข้ามาดูผมดิเข้ามาซื้อรถเนี่ยผมเปิดให้เขาดูถึงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเจอครับพวกนี้เดี๋ยวเจอครับพิกัดอยู่แถวไหนครับอยู่ตรงพระราม2นะครับลูกค้าสอบถามไปทางน้องเซลล์ได้เลยนะเพราะว่าตรงเนี้ยผมเพิ่งมาเช่าใหม่นะยังอยู่ประมาณเดือนเดียวนะครับยังไม่ได้ทำตัวพิกัดนะครับเลยยังไม่ได้แจ้งออกไปนะครับแล้วด้วยพอเข้ามาเช่าปุ๊บยังไม่ถึงเดือนเนี่ยผมได้ซื้อรถมาเนี่ยทั้งล็อตเลย นะครับผมก็เลยยังไม่มีเวลานะครับที่เอาไปลงนะครับว่าจะเปิดขายตรงนี้ตรงนี้นะส่วนมากลูกค้าจะทักผ่านทางไลน์และส่ง location ให้แต่ในเบื้องต้นอยู่ตรง พระราม2ครับแต่ถ้าคุณมาจากกรุงเทพนะคุณตรงยาวมาเลยก่อนถึงถนนเอกชัยครับนะครับซ้ายมือจะเป็นทางเข้าวัดพันท้ายศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับก็อยู่ผมอยู่เยื้องๆเลยตรงข้ามเลยนะครับมีป้ายเขียนอยู่ครับประภพยิ่งรวยนะครับสนใจสีกรม ค่ะอ๋อสี ติดต่อผ่านทางน้องเซลล์ได้ไหมรถยังเหลือเยอะ นะครับแต่ตัวราคาที่ผมเปิดไปตอนแรกเนี่ยนะครับ80คันน่าจะเต็มหมดแล้วนะตอนนี้เต็มหมดแล้วนะครับแต่ตอนนี้รถยังเหลืออีกหลักร้อยคันนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจจริงนะคุณเข้าไปติดต่อน้องเซลล์นะครับแล้วทักไลน์ก่อนบางทีโทรเนี่ยเขาไม่มีเวลารับแน่เพราะลูกค้าเข้ามาเยอะมากๆนะครับราคาเงินสดเท่าไหร่นะคะ ไลฟ์สดอย่างเดียวหรือรับจัดไฟแนนซ์ด้วยครับจัดไฟแนนซ์ยังไม่ได้จัดนะตอนนี้สดอย่างเดียวครับนะครับ รวมโอนไหมไม่รวมโอนนะครับแต่เราจะมีเล่มทะเบียนทุกอย่างให้ลูกค้าพร้อมหมดนะคุณเอารถไปแล้วนะครับถ้ารถไม่สามารถโอนได้คุณเอารถกลับมาคืนนะผมคืนเงินเต็มจำนวนไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะนี่บอกเลยนะครับเพราะรถทุกคันนะครับผมซื้อมานะครับเช็คในเบื้องต้นมาแล้วนะครับแล้วเป็นรถมือเดียวป้ายแดงทั้งล็อตนะครับของผู้บริหารนะครับนี่ครับทั้งล็อตเลยนะครับดูตรงไหนก็สวยครับนะครับผมบอกได้เลยสีสันนี่ไม่ต้องพูดถึงครับสวยอยู่แล้วครับนี่รถยังไม่ได้ล้างนะเพราะมันล้างไม่ได้ลูกน้องไม่พอครับนะครับแล้วก็กำลังให้เขามาเดินก๊อกให้เนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวครับเนี่ยช่างกำลังเดินก๊อกให้อีกนะยาวไปถึงนู่นเลยนะครับไม่พอครับในการล้างรถนะครับ นี่ครับ เนาะ ไปพาน้องเขาดูเลยให้น้องเขาดูแล้วก็ ชอบตรงไหนนะครับน้องขับเนี่ยขับวนได้เลยนะวนได้รอบเลยลอง test ได้เลยนะครับลองดูเลยนะ test ได้เลยเนี่ยครับนะครับลูกค้าเข้ามากันนะ พวกที่กินเกียร์นะครับที่ผมบอกผมว่าเป็นมิจฉาชีพนะโอเค นะครับนี่คือมิจฉาชีพนะครับที่สามารถที่จะให้คนเข้ามาดูได้ถึงขนาดนี้นะครับ นะก็เดี๋ยวเจอกันครับ นะ โอเค สดเท่าไหร่สด 79,000 ครับเนี่ย 79,000 79,000 79,000 ครับนะ ตัวรถอ้าวสตาร์ทให้ดู แป๊บหนึ่งนะ โอ้ ทีเดียวติด เครื่องนิ่งเพราะ นั่งให้ดูนะครับ คันนี้วิ่ง 300,000 กว่าโลนี่ลูกค้าไปลองแล้วนะครับลองแล้วนะครับเตรียมจบนะให้วนเลยวนลองเลย นะครับ นี่ครับ 79,000 ครับคุณดูก็แล้วกันว่าคุณคุ้มขนาดไหนเบาะบางคันอาจจะมีรอยแตกมีอะไรบ้างนะคุณไม่ต้องสนใจเน้นเครื่องกับเกียร์ให้มันดีนะครับนิ่งครับเนี่ยเบิ้ลให้ดู เนี่ย คุณดูดิเนี่ย นะครับนี่แอร์เย็นฉ่ำ นะครับก่อนขายออกนะครับให้ ทางช่างมาตรวจเช็คในเบื้องต้นให้เรียบร้อยด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านครับเห็นใน YouTube ก็มีลงก็ผมไม่แน่ใจนะแต่คุณดูเลยครับถ้าเป็นประภพยิ่งรวยก็เป็นของผมเองทั้งนั้นแหละครับ นะครับเครื่องยนต์ขนาด 1,800 ครับ รถอยู่ที่พระราม 2นะครับติดต่อผ่านเซลล์เดี๋ยวเขาส่ง location นะครับ หรือว่าถ้าคุณจะมายังไงคุณต้องสอบต้องแจ้งทางเซลล์ก่อนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมไม่รับ walk in เข้ามานะตอนนี้นะครับ walk in ได้แต่คุณต้องนัดผ่านเซลล์นะเพราะด้วยตัวรถจำนวนเยอะนะครับผมยังไม่ได้ สตาร์ทแล้วก็ไม่ได้ในลองในเบื้องต้นให้คุณได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องมานั่งเช็คแต่ละคันเนี่ยแล้วก็เอามาจอดให้คุณแบบเนี้ยเวลาคุณมาคุณจะได้ สบายใจเลยว่ารถทุกคันเนี่ยโอ้โหเครื่องมันนิ่งนะครับเครื่องโอเคแล้วคุณก็ไปขับนะครับลองวนไปวนไปเนี่ยทั่วๆเลยนะครับคุณได้สบายใจ ทำไมรุ่นเดียวสีเดียวกันครับอย่างที่ผมบอกครับอันนี้เป็นของผู้บริหารนะครับของธนาคารนะครับ turn ได้ไหมตอนที่ turn ไม่ได้รับครับนะครับเพราะว่าตัวผมงานยุ่งมาเนี่ยอัปเดตมาแล้วครับ ผมชอบความจริงใจคนขายหอบละเดินไกลโอ้โห เหนื่อยครับเหนื่อยนะกราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณมากๆครับเต็มที่ครับผมเต็มที่อยู่แล้วนะครับแต่ที่เหนื่อยเหนื่อยใจเหนื่อยไอ้พวกกินเกียนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยครับลูกค้าลองรถนะโอเคนะครับ ลองดูนะครับให้พอใจนะครับ เนี่ยครับน้องเซลก็จะนั่งประกบไปเห็นไหมครับเนี่ยครับลอง นะ กินน้ำให้หายเหนื่อยก่อนนะ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ มันกินไม่ได้อะครับเนี่ยอยากกินนะ ว่างานมันเยอะมากครับผมก็ต้องมาบริการแล้วก็ต้องมาให้คำแนะนำกับลูกค้าตรงไหนที่ลูกค้าเขาไม่เข้าใจเราก็ต้องบอกเขาอย่างเมื่อกี้นะครับลูกค้าท่านเมื่อกี้ก็มาจากชัยภูมิมาปุ๊บลองรถด้วยตัวเองนะลองเสร็จปุ๊บก็กลับนะครับเอารถกลับนะไม่ใช่กลับตัวเปล่านะต้องกลับขอบพระคุณมากๆครับ สนใจติดต่อใช่ไหม ผมรบกวนเลยครับทักไลน์น้องเซล ทักไลน์น้องเซลหน่อยนะครับจะมีอยู่หน้าเพจนะครับ เรื่องตัวรถนะ นี่ครับ ดูกันได้หมดครับนะ ได้ ให้ดูได้หมดครับแล้วก็ลองรถกันได้ เป็นไงกุ้ง โอเคได้ไม่มีปัญหาขับขยับให้ลูกค้าคันไหนนะ คันนี้ใช่ไหมพี่โอเคได้ครับได้ครับ test เลย test เลยนะ วันนี้ผมเนี่ยครับผมถึงหยุดไม่ได้ครับ นะครับก็ ต้องเลื่อนนะครับต้องดูให้กับลูกค้านะ ไปลูกค้าเขาขอ test นะครับ เราก็ต้องเลื่อนคันนี้ออกนี่ครับ เลื่อนออกให้ลูกค้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะ test คันหนึ่งนะครับเราก็ได้หมดครับไม่มีปัญหาครับอยากดูคันไหนดูได้หมดนะครับเพราะตัวผมเองบอกแล้วครับว่าในการขายรถเราขายกันด้วยความจริงใจนะครับไป โอ้ยเหนื่อยมากครับนี่ครับ ขับออกให้ลูกค้าก่อนนะครับแล้วก็ ไปจอดช่องที่ว่างก่อนดีกว่า นะครับนี่ครับ test ให้คุณดูนะครับนี่คือความจริงใจนะนี่ครับอ่ะคุณดูเลยดีกว่าไหนๆขับแล้วไม่ test ให้ดูให้หมดเลยดีกว่านะให้ดูไลฟ์สดกันนะว่าประภพยิ่งรวยเนี่ยเจ้าของเต็นท์เนี่ยนะครับด้วยความจริงใจในการขายรถเอาเปิดหน้าให้เห็นก่อน นะ test รถให้ดูนะครับนี่นะเจ้าของเต็นท์เองนะครับแล้วคนเดียวด้วยนะครับอ่ะเปิดไปดูในการขับได้นะเพื่อนๆได้ดูให้พอใจเลยครับเนี่ยเวลาคุณมาคุณก็สามารถมาคุณเนี่ยคุณดูดิรถราคา 79,000 แล้วขับในสภาพแบบนี้คุณว่าคุ้มหรือเปล่าล่ะ เนี่ยผมบอกได้เลยครับ นะครับ เนี่ยโอ้โหลงเนี่ยคุณดูนะเนี่ยดูความนิ่ม นะครับ เนี่ย ผมถึงบอกครับแล้วคันนี้นะมันจะมีหน้าจอบอกเลยไม่คาดเข็มขัดไม่อะไรนะมีให้ครบหมดเนี่ยครับลูกค้าก็มาลองแล้วเห็นไหมครับผมให้ลูกค้าลองหมดครับเนี่ยครับมาลองได้เลยเนี่ยครับเรามีที่ให้ลองให้คุณได้ลองจนคุณพอใจนะครับแต่รถทุกคันผมขายตามสภาพนะผมแจ้งแบบนี้นะครับเราไม่ได้รับผิดชอบนะคุณซื้อไปแล้วมีตรงไหนเสียนะครับลูกค้าต้องดำเนินการเองนะผมแจ้งในรายละเอียดไว้ทั้งหมดแล้วเพราะด้วยรถจำนวนเยอะผมไม่สามารถที่จะเช็คแต่ละคันได้เลยแต่ผมจะเช็คในเบื้องต้น20คันเพื่อให้ช่างเข้ามาดู นะครับ เพราะลูกค้าบางท่านเดินทางมาไกลจากต่างจังหวัดนะ อยู่ไหนครับพี่เพิ่งมาโอ้ผมอยู่พระราม2ครับพระราม2ก่อนถึงถนนก่อนถึงแยกเอกชัยนะครับผมจะอยู่ตรงข้ามศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับจะมีป้ายเขียนอยู่เลยนะครับประภพยิ่งรวยนะแต่ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับเดี๋ยวใกล้จะเปิดตัวแล้วครับเนี่ยคุณดูลูกค้าดีเนี่ยนะครับว่าขนาดไหนเดี๋ยวก่อน ก้อยว่าไง
เนี่ย ที่เขาจองมาในราคา669ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเขาสนใจคันนั้นยังได้99ไหม
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราให้ลูกค้าไม่เป็นไรครับน้องนะน้องก็จองมา 69,000 นะในโปรตอนแรกวันที่2ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรน้องเลือกได้เลยพี่ให้ครับนะครับครับขอบคุณครับไม่เป็นไรนี่นะครับนี่คือความจริงใจนะผมไม่ได้จริงๆแล้วสีฟ้าเนี่ยรถมันขายได้ราคากว่าเยอะนะครับผมปรับราคานะจากอันเดิมที่ลูกค้าจองเนี่ย 99,000นะครับในล็อตแรกนะตอนนี้ล็อต2ผมขาย 119,000นะราคาจะเพิ่มขึ้นอีก 20,000 แต่สีน้ำเงินเนี่ยนะครับราคาเพิ่ม10,000เดียวแต่ถามว่าลูกค้าเข้ามาหาผมแล้วถึงเต็นท์นะผมให้หมดครับนะ นี่คือความจริงใจนะครับบอกได้เลยนะผมถึงบอกครับว่า คุณลองหาดูก็แล้วกันครับว่ามีเต็นท์ที่ให้คุณจริงใจคุณขนาดนี้ ได้ขนาดไหนนะครับ ผมก็เต็มที่นะแต่บางทีผมเจอไอ้คอมเมนต์เนี่ยโอ้ผมโมโหมากเลยนะแต่ว่าผมไม่มีเวลาไงที่ช่วงนี้งานผมเยอะนะไปลองอีกคันหนึ่งแล้วครับนะครับดูได้เลยนะ โอเคถ้าพี่เขาชอบก็ให้เขาลองเลยนะ
เฮียก้อยไม่ขึ้นกับเขาได้ไหมหรือว่าต้องขึ้น
ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่เราบอกเขาหน่อยว่าเราให้เขาวนแบบนี้
จ้ะ
นะวนไป นะครับโอเคไป โอเคไป เดี๋ยวผมขึ้นไปกับลูกค้าเอง นะครับเพราะเซลล์ก็ต้องรับลูกค้า อ่ะพี่ก็จะลองใช่ไหมมาโอเค แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขึ้นไปกับน้องเองครับ โอเค
03788093 หรือใครฟังออนไลน์ coolism.net แล้วก็แอปของ Coolism ทักทายพวกเราได้
แป๊บหนึ่งนะครับโอเค ได้ไหมอ่ะหมุนทางโอเคครับดับก่อนเลยกดดับเลยก็ได้นะหนูนะ
ทุก
โอเค เข้าเกียร์ก่อนลองเลยครับลองเลย นะครับอันนี้ขึ้นมาอยู่นะลูกค้าเทสนะครับ เอาให้พอใจครับซ้ายนี่ได้เลยครับวนไปเลย นะครับ นี่ครับ นี่ครับราคารถ 99,000 นะน้องนะลองครับลอง นะครับลองให้พอใจครับ นะผมอยากให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีนะครับเพราะลูกค้าให้ความเชื่อมั่นผมแล้วก็โอนจองมาแล้วนะครับอยากให้ได้สิ่งดีๆกลับไปนะครับ ครับเนี่ยครับวนได้เลยครับน้องตรงเข้าไปข้างหลังเลยเลี้ยวสุดเลี้ยวอะไรขับได้หมดครับนะครับนี่ครับเนี่ย มาลองกันลูกค้าเข้ามาเยอะครับตอนนี้นะครับแต่ผมเปิดอยู่20ท่านนะครับแล้วเดี๋ยวลูกค้าที่เขาคุยกับน้องเซลล์ขอ walk in อีกราคาเป็นราคาเต็มก็จะมีเข้ามาด้วยนะครับ โอเคครับหมุนสุดเลยหนูหมุนสุดเลยสุดสุดเลยเวลาลองรถหมุนสุด ได้รู้เลยครับว่าเวลาเลี้ยวสุดมันดังหรือไม่ดังนะครับโอเคนั่นแหละครับลองได้เลย ตรงออกไปแล้วเลี้ยวขวาได้นะครับเดี๋ยวออกหมุนให้สุดครับนะ นี่นะครับ ขาย ผมอยากขายแล้วก็ให้ลูกค้าได้ในสิ่งที่ดีๆเขาต้องพอใจครับเวลาเสียเงินแล้วนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมไม่หมกเม็ดนะผมให้ลองขับหมดนะครับบอกกับน้องเซลล์แล้วผมไม่ขับเองด้วยตามหลักผมจะลองเองหมดนะแต่ไม่ลองครับให้ลูกค้าลองจนพอใจเองเลยนะครับกดได้กดนิดนึงกดนิดนึงเหยียบนิดนึงได้นะได้ลองดูเลย ว่าตัวรถว่าใน step ในการพุ่งตัวรถเป็นยังไงนะครับ คุณขับได้เลยนะครับเพราะคุณมัดจำมาแล้วนะคุณจะซื้ออยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นคุณลองได้เลยนะแต่ขอตรงรถเยอะๆเบาให้ผมหน่อยนึงนะเบาให้พี่นิดนึง นะโอเค ลองดู นะครับชอบคันไหนยังไงก็ลองดูนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ขอลงก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว หนูถอยเข้าซองได้เนาะโอเคโอเคเดี๋ยวหนูถอยเข้าซองนะ นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นอีกหนึ่งสิ่งครับนะครับให้ลองกันหมดครับ โอเค นะครับอาจจะเป็นการ วิดีโอที่ยาวนะครับในการไลฟ์ที่ยาวนะเพราะลูกค้าเข้าหมุนอยู่ตลอดผมแทบจะไม่มีเวลาแน่นอนครับนะครับ มาครับลูกค้ามาจอดนะครับ พอลูกค้าเข้ามากันเยอะ นะครับ
ลูกค้า เอาคันนั้นแต่พี่นี่อยู่ก่อนคุยกับ
เอา คันไหนนะ
คันนู้น
อ๋อคันนู้นใช่ไหม
แต่ลูกค้าเขาจะปิดยอดวันที่10
ไม่ได้นะครับ
เขาว่าเขาจองมาแล้วเขาบอกว่าผมขอปิดยอดวันที่10ได้ไหมเพราะว่า
ไม่ ต้องเอาตามจองเลยนะเราต้องขอเลยนะหรือไม่ก็ขอลูกค้านะเพราะว่าพอจองมาแล้วพอจบรถแล้วอะ ไม่เป็นไรถ้าลูกค้ายังไม่มารับก็ขอภายใน2วันลูกค้าก็ชำระให้หมดกันแล้วกัน
2 วัน
อ่ะ2วันเราให้ลูกค้าไปนะไม่เป็นไรครับนะครับ
เขาเขียนกระดาษปิดจองไว้ข้างใน
ใช่ใช่ใช่ปิดจองไว้ให้ลูกค้า ขอลูกค้าโอนมัดจำเพิ่มให้เต็มหมื่นกันแล้วกันนะแล้วอีก2วันโอนเต็มนะ โอเคนะครับ นี่นะครับ นี่ไลฟ์สดนะเห็นนะน้องเซลมาคุยกับผมก็พูดตรงๆไปตรงมานะครับลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวขอมาดูรถแล้ววันที่10ปิดได้ไหมนะแต่ถ้าโอนจองมาแล้วของผมจริงแล้วผมจะให้จบวันนี้หมดนะครับนะสำหรับลูกค้าที่โอนจองมาแล้วเนาะแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ให้นะก็ให้เวลาอีก2วันก็ได้แล้วเดี๋ยวเขาค่อยจ่ายมาไม่เป็นไรครับนะ 69,000ยังมีไหม69,000ไม่มีครับนะครับโปรหมดแล้วครับ69,000นะคุณมาดู 79,000นี่ดีกว่า 79,000ตัวเดียวกันละครับนะครับตัวเดียวกันคุณคุ้มแน่นอนครับนะครับท่านใดที่จองไว้อีกเดี๋ยวจะมีรอบวันที่เท่าไหร่นะ วันที่4นะครับวันที่4เดี๋ยวก่อนวันนี้วันที่2ใช่ไหมครับมีวันที่4วันที่10 14มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ เดินชมกัน นะเหนื่อยมากครับ เหนื่อยมากครับเนี่ยลูกค้าเข้ามาอีกแล้วครับเนี่ย นะ